สวัสดีครับพี่น้องครับ จุ้ย สุรชัย วิถีบ้านนามาแล้วครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาขุดจิโป่ม เมียล่ะ
บาด
โอ้ย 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 นี่ครับจิโป่ม
หญ้าบาด
ได้ละสี่โตครับ กับจุจีตัวหนึ่ง ตอนแรกว่าจะไปขุดกะปูครับ กะปูบ่ได้ อันละแม่นงัวผู้ใดล่ะเดี๋ยวนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง
อ้าว
ใส่ เอ้ย อู้ ตัวผู้ อู้ เต้นเก่ง เต้นเก่ง เดี๋ยวพี่น้อง เอาขาหลังมันออกก่อน ออกมันจะขาหนึ่ง โอเค บ่ให้มันเต้นครับ ไอ้หญ้าบาด หญ้าคมป่า เออ ส้นกู ว้าย ห่าแดกดากมึง คือสิแม่นงัวเถียงนี่แหละครับ นี่ แต่เฮามาขุดมันเห็นเฮามันก็แล่นออกมาครับ เทิงดื้อเทิงมึน โอ้ย ยังแม่น ระวังแท้ๆ หญ้าคมป่านี่ หญ้าคมป่าครับ หาอยู่หากินแบบภาษาอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ เบิ่งในกันแท้นี่มีแต่ฮอยขุดครับ นานี่ลาวคือสิใส่ปุ๋ยเคมีแหละครับ กะปูมันบ่มีแหม มีแต่จิโป่มพุ้นนะ เบิ่งมัน เบิ่งมัน โอ้ย สุดยอด อยู่ซื่อก็ย่างมาส้นคน แล้วก็แล่นหนี โอ้ย อามเอ้ย แล่นมาสิมาเตะปลายคางกูอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไม่ล่ะ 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 โอ้ย กูยังงึดหลาย พุ้นน่ะ หยุดเลย หยุดเลย บ่เล่น โอ้ย มันถืกตัวไหนมาวะ มันกินหญ้า มันกินซ่างัวตัวนี้ ด้ามเสียมใส่หัวมันจักโบกมึงนะ พุ้น ดูครับ ความมึนของเขา
ไปแม่
เบิ่งนะ บ่ได้ถ่ายเอาดอกขุดจิโป่ม ถ่ายงัวแทน งัวน้อยครับ ตัวแม่กำลังดื้อครับ ทั้งดื้อทั้งมึน จักเพิ่นมาแต่ทางใด พุ้นน่ะ มาละ มาละ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย ถืกฝ่ามือกูเด้ โอ้ยเนาะ อย่าข้ามมาแต่พู้น เขาบ่ทันได้เกี่ยว ได้แล้วครับ อ้าว ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ย กระโดด ลงไปอยู่ในหมู่มันแล้วครับ เอาขาออกก่อน ขาออกขาหนึ่ง เอาขาใหญ่ออกว่ะ บ่ซั้นมันก็กระโดดได้ตั๊ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว พู้น คอกมันอยู่พู้นครับ พู้น แล่นเข้าเถียงไปแล้ว เอ้ย ปลอดภัยกูเนี่ย ลอยถ่าซนเด้อกูเว้ย ย่างหาครับพี่น้อง เห็นบ่ แม่นบ่ มันแม่นขวยจุจีบ่เยอะ ณ ชั่วโมงนี้จุจีแล้วก็เอาครับ แม่นบ่ คันบ่เห็นฮูก็บ่แม่นแล้วตั๊วเนาะ นั่นๆๆ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้ ใหญ่ง่ายเด้
เอาขุดในกระแทเขาครับ แต่ว่าขุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องถมให้เขานำ เป็นมารยาท เห็นฮูบ่ ห่วย สามฮูพุ้นตั๊วน่ะ
ฮูหลอก
โอ้ ฮูหลอก เดี๋ยวขุดยามคืนเลย ฮูหลอก เอาครับ เดี๋ยวมาดูครับ เฮ้ย อะไรดำๆ ฮูอีหยังจังใหญ่กระดอกเนี่ย ข้างเทิงคือสิบ่แม่นเนาะ มาอีกแล้ว <laughs> มึงลอยมาแต่ยามมื้องามเอ้ย เออ เบิดโลกจักบาท อย่าคุ อุ้ย อุ้ย เปือบป้ายข้างกู เอาขามันออกเบิ่ง ซังงัวตัวนี้เว้ย แล่นไปเลย เดี๋ยวจะฮู้แล่นกลับมาคืน มาแล้วครับ เขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับ ด้ามเสียมไปเลย มันบ่มีหมู่หยอกบ่เฮ้ย อยู่คอกมันบ่มีหมู่บ่ จับนี่ จังซี่เนี่ย โอ้ย เฮ็ดจังหูมึนคักดอก งัวเขา สาวหนุ่ยพ้ออีกแล้วครับ คุณหนุ่ยเจออีกแล้ว ลูบไปซ้ายไหม
หาย
ต้องระวังครับ มาหาอยู่หากินท่งนี่ต้องระวังครับ เขามีเจ้าถิ่น นี่แหละครับ เจ้าถิ่นโตมัน ระวังดากหักครับ เห็นถือคุมา คือสิหิวน้ำกะบ่แม่น ได้แล้วเดี๋ยว อ้าว นี่ครับ เอาขาออกแล้ว โยนลงไปเลย อย่าโดด อย่าโดด อยู่ในหมู่หั่นละ ยังไงมึงก็ต้องตาย ตัวละ 2 บาทได้ครับพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ๆ นี่ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ มันย่างไปอีก ย่างไปอีก มันต้นไสเอี้ยนน่ะ นั่นละ โอ้ ตัวนี้คือสิตัวใหญ่เว้ย เรามาดู นั่นไง มันเอาขี้ดินอุดไว้อยู่นะ ขาวๆ นะ ข้างเทิง เทิงเสียมไปหน่อยนึง เออ นั่นละ นั่นละ โอเคครับ ขุดไปนำ ระแวงไปพร้อมครับ ต้องหันไปเบิ่งเขานำ มาแล้ว มาแล้ว เขามาแล้ว เขาเดินมาแล้วครับ เดินมาแล้ว เขาเล็งมาแล้วครับ เขาจะมาไม้ไหนครับ เริ่มอ้อมมาแล้วครับ อ้อมมาแล้ว อ้อมมาแล้ว
สับ
แน่ สับจ้ะ
ออกมาแล้ว
ตายบ่ ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ ถืกสับ
5 บาทไปอยู่เพียงอีกแล้ว
ถมให้เขานำครับ
บ่ได้ใส่ถุงมือ
เข้าไปหม่องใดนั่งหม่องใดมันก็ไปหม่องนั้นครับ นี่ มันสิกวนเข้าไปทุกหม่องเลย อย่าหันดากให้เขามักง่าย เจออีกแล้วครับหนึ่งขวย ขวยนี่อยู่หม่องฮากไม้ครับ ขุดยากแหน่จักหน่อย มันเป็นฮากต้นสาดเลยนี่ นี่ต้นสาด เห็นบ่ครับ โอ้ย ตรงกี่ดี มีหอดเครือเขือง ผักเขือง บ้านผมเอิ้น ได้บ่น้อ ฮูนี่เนาะ เอาได้แล้วทีเดียวนี่ ระแวงหลังนำเว้ย ย่านถืกส้นดาก อ้าว เอ้ย กัด กัด นี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันกัด แน่ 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 ว้าย หันหลังใส่ไปเลยนะเนาะ อีกหนึ่งขวยครับ อันนี้เป็นนาข้าวมะลิ กข 15 เขาเจ้าเกี่ยวไปหมดแล้วครับ ปากนี่ ไอ้ที่บ่ทันเกี่ยวนั่นเป็นไอ้มะลิ 105 ครับ มะลิหนัก บางหม่องเอิ้นมะลิหนัก ไอ้ที่เกี่ยวไปแล้ว กข 15 บางหม่องเขาเอิ้นมะลิเบาครับ เม็ดที่ต่างกัน น้ำหนักที่ต่างกันครับพี่น้อง บ่หายดอกฮู นี่ กินเขาเลย อีนางนี่ เขาแต่ก็เกี่ยวไปบ่หมด เสร็จกู จอมมึน จอมมึนแห่งทุ่ง มาละ เบิ่ง สิไปส่องครับ ไปส่องแล้วเขาเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังวะ สักตัว
ออกแม่
<laughs> ถืกด้ามเสียมเขาเลย
เอามันไปทางไหน
คุณก็คุณ คุณ
จังเห็นขี้มัน
พูด เข้าไปอีก
มันฮูใด
มันมีจักฮู
สอง
ฮูนี่คือเลิกแท้
จ้ะ
แม่นฮูกะปูบ่ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นขวัญกำลังใจจุ้ยสุรชัยวิถีบ้านนาครับ ดนๆ เฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่ง แต่ว่าหน้าเห็ดหน้าหน่อไม้นี่ก็ได้เฮ็ดคลิปดูอยู่ครับ
มีฮูหลอกมันเลย
มีฮูหลอกพร้อมว่าซั่น เพราะว่าเฮาขุดไปมันมีอยู่สองสามฮูเนาะ แต่ว่าโตมันเนี่ยสิไปอยู่ฮูใดฮูหนึ่งครับ
เกือบหอดละ
แม่นหยัง เธอมีปัญหาอะไร เอา ส้นละบัดนี้ ส้นกูแล้ว ส้นกูแล้ว
โอ้ย คือเลิกแท้
โอ้ย อีนาง อย่าไปทางพู้น เขาบ่ทันเกี่ยว งัวแม่น้อย วัยกำลังดื้อกำลังมึนครับ
แม่นบ่ มันคือเลิกแท้
เรามาติดตามว่าจิโป่มตัวนี้จะได้ไหม คันสิปาถิ่มก็ได้ลงแรงขุดแล้ว นั่นขวยหนึ่ง อันนี้อยู่ใกล้ๆ สองขวยผมแม่น โอ้ เกือบไม่ซับตีนข่อย โอ้ พอปะเนาะ
ไหนล่ะ ไม่ มันฮอดแล้วดิ บ่เห็นโตมัน รู้รอยขุด หาหัวมันอีก
บ่เห็น
เออ
ถม แห้วครับ หลุมนี้แห้ว เพราะว่าหลุมใดคันปากมันเปิดครับ เป็นฮูจ่องป่องนี่อย่าขุดครับ มันมีแนวอื่นเข้าไปอยู่ นี่ครับ ลักษณะ นี่คือลักษณะของขวยจิโป่มนะครับ เอาคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า ว่าการขุดจิโป่มมื้อนี้เฮาสิได้จักโต <laughs> สิได้พอป่นบ่ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ